โอเค ก็กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกรหัสคือสุ่มแจกรหัส ก็เม้นมาเลย เม้นแรกเม้น2เม้น3มาเลย แล้วพี่จะเอาชื่อช่อง YouTube มาใส่วงล้อนี้ เพื่อในการ สุ่มว่าใครได้ ซึ่งผู้โชคดีมีแค่5คนเท่านั้น ก็ ส่งชื่อตัวเองมาเลย ชื่อช่องตัวเองและชื่อเฟซของเอง จะย้ำ ชื่อช่องตัวเองและชื่อเฟซ เดี๋ยวพี่จะแอดไปแล้วก็ทักไปบอก โอเคไหม ซึ่งรหัสเนี่ยน่าจะได้วันพรุ่งนี้ แต่คลิปต่อไป จะลงพรุ่งนี้เหมือนกัน และไหนๆก็วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ เดี๋ยวพี่จะใจดีให้พวกน้องหน่อยละกันนะ คือแจกแค่5คน ตอนแรกนั้นพี่ว่าพี่จะแจกแค่3คน ก็เอาเป็น5คนละกัน โอเคนะ ไหนๆก็เป็นวันเกิดของพี่